เปิดสเปค เบลล่า ผู้ชายมีคุณสมบัติ 3 ข้อนี้เข้ามาจีบได้เลย ระหว่างที่ทุกคนกำลังรอว่านางเอกสาวสุดอดเบลล่ารานีจะออกมาพูดถึงหนุ่มตี๋โปรไฟล์ดีวิวชวินเจียรวนนท์ว่าใช่แฟนหรือไม่นั้นหลังจากที่ปีนี้หมอดูทักด้วยว่าเบลล่าจะมีแฟน และต้องย้อนไปฟังที่เบลล่าให้สัมภาษณ์ในรายการสามแซ่บที่ถูกถามว่าอยากมีแฟนไหมก็อยากมีแต่ไม่ใช่จะไปค้นหาและบอกว่าคุณสมบัติของผู้ชายที่จะเข้ามาจีบเบลล่าต้องมีอะไรบ้าง3ข้อง่ายๆตามนี้ว่า ข้อแรกต้องจิตใจดีรักครอบครัวรักสัตว์คืออาจจะเป็นเพราะมีพื้นฐานตรงนี้ด้วย ข้อ 2 เข้ากับคนรอบตัวเราได้ครอบครัวเราได้โดยเฉพาะกับคุณแม่แต่ข้อนี้น่าจะไม่ยากเพราะคุณแม่ก็เข้าได้กับทุกคน ข้อ 3 ความเข้าใจซึ่งกันและกันในเรื่องของไลฟ์สไตล์และในสิ่งที่เราให้ความสำคัญกับครอบครัวการแบ่งปันความซื่อสัตย์ถ้ามองไม่เหมือนกันก็อาจจะไม่เหมาะต้องเข้าใจการทำงานในวงการบันเทิงไม่มีวันหยุดที่มันตายตัวต้องเข้าใจตรงนี้ไม่ติดเรื่องอายุถ้าอยู่ในคุณสมบัติทั้งหมดคือได้ของแบบนี้ขึ้นอยู่กับความเข้าใจมากกว่า ไม่ได้มองผู้ชายที่เงินเพราะจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืน ถ้ามีคนเข้ามาแบบพร้อมดูแลเราให้เราหยุดทำงาน ไม่ได้สิการทำงานมันคือคุณค่าของเราเบลชอบหาเงินเองเบลมองว่าถ้าความสัมพันธ์มีเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้องมันจะไม่ยั่งยืนคอยดูแลจิตใจกันดีกว่าเรื่องภายนอกเบลจัดการเองได้ ผู้ชายแบบไหนที่แม่จะไม่ให้เอาเลย เป็นคนที่ไม่ให้เกียรติเราเขาต้องเห็นคุณค่าของเรา หากมีแฟนจะเป็นสายหวานสายอ้อนคูณร้อย ก็มีแฟนก็จะหวานอยู่เป็นสายอ้อนเป็นแมวเป็นงุ้งงิ้งเลยเป็นคนติดแฟนเลยเราเป็นคนใส่ใจคนอยู่แล้วถ้าเป็นแฟนก็จะคูณร้อยไปเลยก็จะ attract กับคนบุคลิกดีภาพรวมโอเคเพราะเราต้องมองหน้ากันตลอดเบลไม่ชอบคอนรุกชอบคนที่ค่อยๆทำความรู้จักกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เคยเจอกันมาก่อนแล้วมาแนะนำตัวว่าคือคนนี้เคยเจอกันที่งานนี้นะก็อยากมีครอบครัวนะถ้าเจอคนที่ใช่